โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันเช่นเคยนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net นะครับผมช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับเราก็วิเคราะห์บอลในคู่ของ วูฟแฮมตันนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับผมก็จบสกอร์ไปลิเวอร์พูลชนะไป1-0นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับผมก็ผิดคาดไปนะครับผมโปรแกรมให้ออกมาสูงแรกแล้วก็เล่นสูงเต็มแล้วก็เต็งลิเวอร์พูลนะครับผมลิเวอร์พูลก็เกือบยิงไม่ได้นะครับผมยิงได้นาทีทดเวลาสุดท้ายเลยนะครับผมก็บาปมากๆเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะผิดคาด โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ไปวิเคราะห์ในคู่ของแอสตันวิลล่านะครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมในพรีเมียร์ลีกนะครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งแอสตันวิลล่าก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับ สำหรับเจ้าบ้านนะครับผมแอสตันนะครับผมทำได้1 2 3 4 5 6ทำได้6ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับสำหรับแอสตันวิลล่านะครับผมส่วนเลสเตอร์นะครับทำได้2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำได้10ประตูนะครับ10ประตูนะครับผมสำหรับเลสเตอร์นะครับโอเคต่อไปก็เป็นอันดับกับคะแนนนะครับ มาดูที่อันดับกับคะแนนนะครับเลสเตอร์อยู่อันดับ10นะครับคะแนน19นะครับ อันดับ10คะแนน19นะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ส่วนแอสตันวิลล่านะครับอันดับ13คะแนน16นะครับ อันดับ13นะครับ คะแนน16นะครับผม โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันในเว็บนะครับ โอเคครับสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของแอสตันวิลล่านะครับเปิดออกมาต่อที่ปปนะครับเสมอครบครึ่งแล้วก็ราคาสูงต่ำ2ลูกครึ่งนะครับ โอเคครับผมก็เป็นทางของทีมเจ้าบ้านนะครับทีมต่อนะครับต่อรองปปนะครับเสมอครบครึ่งนะครับแล้วก็สูงต่ำ2ลูกครึ่งนะครับ กดวิเคราะห์ได้เลย โอเคครับสำหรับผลการคำนวณนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโปรแกรมก็ให้ออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ 67% นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็เอนไปทางของทีมเยือนนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับมีอยู่ 45% นะครับส่วนเจ้าบ้าน แอสตันวิลล่ามีอยู่ 32% นะครับก็ห่างกันมากพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับมาดูภาพรวมและสถิตินะครับผมในแมตช์ล่าสุดก็เป็นทางของเลสเตอร์นะครับชนะไป 2-1 นะครับ แมตช์รองลงมาก็เป็นทางของแอสตันนะครับชนะไปนะครับรองลงมาก็เป็นทางของเลสเตอร์นะครับชนะไป 4-0 นะครับ โอเคครับจากภาพรวมแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูสีมากๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การที่จะออกต่ำเยอะมากๆนะครับผมโอเคครับกลับมาที่โปรแกรมของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นตามโปรแกรมได้เลยนะครับผมว่าไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปทางสูงแรกได้นะครับแล้วก็ไป แล้วก็ไปเล่นเต็งที่ทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้เป็นราคารองด้วยนะครับไปลองปอปอที่เลสเตอร์ซิตี้ได้นะครับผมว่าเลสเตอร์ไม่น่าจะแพ้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับพรุ่งนี้อยากชมคู่ไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับที่ด้านล่างคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้โปรแกรมตัวนี้แล้วก็ยังมีทีเด็ดประจำทุกวันให้อีกด้วยนะครับก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ